อืม คืออย่างนี้ คุณอนุทินเนี่ยนะ คือ ฉันพูดฉันวิจารณ์ตรงๆนะ นายกอนุทินเนี่ยนะ วันนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าอำนาจเนี่ยก็ตกใส่หัวแม่เท้าแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องบริหารให้เป็นเดี๋ยวฉันก็มั่นใจแล้วว่าคุณอนุทินเนี่ยมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายก็บริหารได้ดีกว่ายายตุ้งติ้งสดิ้งสีอยู่แล้วล่ะและขณะเดียวกันดิฉันก็มั่นใจว่าคอรมอดรีมทีมเศรษฐกิจเขาเนี่ยก็น่าจะบริหารได้ดีกว่าไอ้คอรมอชุดเดิมอยู่แล้วล่ะหน้าตาคอรมอชุดปัจจุบันนี้เนี่ยมันแม้ว่าจะมีหน้าตาแบบกะโหลกกะลากมาบ้างอะนะกะโหลกกะลากสลักกะลากกะลามาบ้างอะนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ Dream Team ครึ่งหนึ่งก็ยังมีทีนี้มันจะผสมกันยังไงเนี่ยฉันก็ยังไม่รู้แต่ขณะเดียวกันก็มีเวลาแค่สี่เดือนจริงๆแล้วคุณอนุทินเนี่ยจะต้องสามารถในการที่จะสร้างนะคะบริบทของตัวเองในหน้าที่ของการเป็นผู้นำประเทศเนี่ยให้เห็นถึงความหวังเลยอะถ้าเกิดคุณรอบนี้คุณอนุทินเดินเหมือนอาแปะขอโทษนะคะเดินเหมือนอาแปะแล้วก็คือแบบดูไม่มีความหวังอ่ะเดินเดินเหมือนอาแปะยังไงอ่ะคือจริงๆฉันไม่ได้ว่าดูบูลลี่อาแปะนะมึงมึงดูแกเดินดิอ่ะ มึงดูแกเดินดิอ่ะ คือคือแบบเดินแล้วก็แบบ คือคือเดินเดินตามคือเมื่อก่อนแกเดินตามคนอื่นตลอดอย่างเช่นแกเดินตามลุงตู่อย่างเช่นแกเดินตามทักษิณอย่างเช่นแกเดินตามเอ่อเนวินอย่างเช่นแกเดินตามเอ่อคุณหนูตุ้งติ้งอย่างเช่นแกเดินตามแกไม่เคยสง่าเลย อืม ฉันพูดตรงๆ แกเดินตามคนอื่นตลอดแกไม่เคยสง่าเลย เออ ฉันผู้ซึ่ง กินไวน์กับแกฉันผู้ซึ่งร้องเพลงกับแกฉันผู้ซึ่งนะครับเอ่อได้เจอแกในงานปาร์ตี้อยู่บ้างสมัยก่อนนะนะอะไรต่างๆฉันผู้ซึ่ง ก็ใกล้ชิดกับแกระดับหนึ่ง เห็นแกมาตลอดเลยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าก็แกควรจะเป็นความหวัง นะคะควรจะเป็นความหวัง ของประเทศชาติได้แล้วเพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยแกมีโปรไฟล์ที่ดีและที่สำคัญที่สุดก็คือแกมีประสบการณ์ที่ดีมากกว่าคนอื่นเขาและก็แกก็มีเอ่อ อะไรประวัติก็ไม่ดีว่าด่างพร้อยด้อยต้อยตีวิตไปกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นผู้นำประเทศเนี่ยคือเราก็ด้วยความที่เรามีคนหลากหลายรุ่นถูกไหมคะเราก็อยากจะได้คนที่มีความหวังที่ไม่ใช่ตระกูลชินน่ะเธอเข้าใจปะ หรือว่ากูจะต้องไม่สามารถคาดหวังกับอนุทินกูต้องไปนั่งคาดหวังกับพานทองแท้เหรอ เออเธอเข้าใจปะ คือคุณคุณอนุทินก็เป็นคุณอนุทินแหละแต่ว่าตอนนี้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ความคาริสม่าสง่างามมันต้องมี คุณอนุทินไปให้คอสตูมดูแลเสื้อผ้าหน้าผมใหม่เถอะชุด ชุดชุดสูทที่ใส่แล้วเหมือนเอาเสื้อพ่อมาใส่ไม่ต้องใส่แล้วดิฉันคิดว่านะคะ คือเวลาแกใส่สูทอ่ะ คือตัวแกใหญ่แกก็ใส่สูทที่มันเป็นแบบดูไม่ smart อ่ะคือคุณอนุทินควรจะไปปรึกษากับคุณชาดา คือเวลาแกใส่สูทแกเหมือนเอาเสื้อพ่อมาใส่อ่ะแล้วยิ่งเวลาแกใส่เสื้อเสื้อไหมไทยเสื้อผ้าไหมอ่ะ การประชุมทุกวันอังคารอ่ะก็เหมือนเอาผ้าไหมคุณคุณลุงชวรัตน์มาใส่อ่ะพ่อแกอ่ะเออเหมือนแกเอาเสื้อพ่อมาใส่อ่ะ คือยังไงก็ตามแต่ก็ดีกว่าคนก่อนเออ แต่กูอยากจะรู้ว่าเจ๊ปองจะทำรายการนี้ไหมรายการ เสื้อผ้าหน้าผมกับนายกรัฐมนตรีอนุทินแกจะทำไหม เอาแล้วไงตอนนี้มึง เอาแล้วไงกูเริ่มแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงกูเริ่มก่อนแล้วไงอ้าวเจ๊ปองยังไม่เริ่มกูเริ่มก่อนแล้วไงกูไปก่อนแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง <laughs> คือแกก็อาจจะสง่างามเธอเธอรู้ไหมอนุทินสง่างามตอนไหน อนุทินสง่างามตอนที่ ขับเฮลิคอปเตอร์ขับเครื่องบินส่งหัวใจติดปีก ขับเครื่องบินส่งหัวใจให้กับโรงพยาบาลอ่ะ เออหัวใจแช่แช่ freeze อ่ะเขาเรียกว่าหัวใจอะไรอ่ะเออ นั่นแหละเขาสง่างามตอนนั้นสง่างามตอนที่มีรูปขับเครื่องบินแล้วส่งหัวใจแต่ตอนลงเครื่องบินแล้วแกเดินนะ กูพูดตรงๆเลยว่ะคือมัน คือ คือคือนึกออกไหม ดังนั้นถ้าเกิดฉันเป็น บรรณาธิการหรือว่าฉันเป็นเอ่อเอ่อถ้าเกิดถ้าเกิดเราเป็นแบบเขาเรียกว่าคนที่ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมของนายกรัฐมนตรีอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เออ ถ้าเราเป็น costume ประจำตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราจะสั่ง costume เลยว่า นะเราจะสั่ง costume เลยว่า แต่งตัวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็จะไปจะไปสั่งทีม Image Maker ด้วย ฉันก็จะไปสั่งทีม Image Maker ว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นเดินเป็นคนเดินขาถ่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ่ายภาพกรุณาให้ถ่ายเสย <laughs> ให้ถ่ายตั้งแต่ตั้งแต่เอวขึ้นไปอย่าถ่ายขาเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเวลาเดินแล้วไม่สง่างามเดินขาถ่าง เดินขาแบบมึงนึกดูนายกรัฐมนตรีกูเดินอย่างเงี้ยเวลาแกเดินนะแกเดินอย่างเงี้ยอ่ะมึงเคยดูอนุทินเดินไหมอ่ะมึงเดินอย่างเงี้ย แกเดินอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ่ายภาพเนี่ยเราจะต้องบอกช่างภาพว่าให้ถ่ายให้เห็นมุมอ่ะให้ถ่ายตั้งแต่เวลามึงอย่าถ่ายตามมึงอย่าถ่ายขามึงถ่ายข้างบนไปเลยถ่ายตั้งแต่ท่อนบนไปถ่ายท่อนบนให้เห็นความสง่าอ่าถ่ายมุมสี่สิบห้าองศามึงอย่าถ่ายตรงกลางเพราะถ่ายตรงกลางรูปหน้าแกจะบานแล้วแกจะไม่หล่อให้ถ่ายตรงตรงตรงเนี้ยให้ถ่ายตรงสี่สิบห้าองศาถ่ายตรงหูมาเข้ามาถ่ายตรงหูเข้ามาเออถ่ายสี่สิบห้าองศาเออสี่สิบห้าองศาเออสี่สิบห้าองศาแปดสิบองศาสี่สิบห้าองศาเออเอออย่าถ่ายตรงหน้าถ่ายตรงหน้าแล้วหน้ากลางเอออย่างเงี้ย เออเออ Image Maker อ่ะฉันเป็นมือ Image Maker นะเออ แกโดนขาแบะไง ก็ไม่มีใคร อ๋อก็ถ้าเกิดไม่เป็นนายกรัฐมนตรีกูก็ไม่กล้าพูดหรอก มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะเนาะแต่ว่านี่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเราก็พูดได้ทำไมเอ้านายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลสาธารณะ เราสามารถวิจารณ์ได้ เท่าที่เราสามารถวิจารณ์ได้ เออเออแต่เมียแกสวยดีนะ เออคุณนายจ๋าเนี่ยแกสวยนะเออเออเมียแกสวยแล้วตอนนี้นักข่าวก็ไปสนใจเมียกันหมดเลยเมียก็น่ารักนะอยากยังไง มากินกาแฟอีกนะคะ แล้วจะมากันนะคะ ก็ก็อยู่ที่นี่อยู่แล้วค่ะเมียแกน่ารักตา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 เมียแกน่ารักมาก <laughs> นายกรัฐมนตรียังไม่ได้ยังไม่ได้ทันแถลงยังไม่ได้ทันแถลงต่อรัฐสภาเลยอีนี่วิจารณ์และ <laughs> แฟชั่นนายกวันนี้เอาจริงเอาจริง เอาฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแกแบบ ใครเป็นคนตัดเสื้อผ้าไหมให้แกวะ เสื้อผ้าไหมแต่ละตัวที่ฉันเห็นแกใส่เนี่ยนะ ไอ้เรื่องสีก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าไอ้เรื่องพอดีตัวมันต้องตัดพอดีตัวนะท่าน เออมันไม่ใช่ตัดเผื่อพุงนะ โอเคนะ ไอ้เราก็หวังดีอะเนาะเออเออแต่วันนี้พูดไม่ดีเลยนะ วันนี้การพูดถึงคุณทักษิณแบบนี้ไม่ดีนะไม่ดีเลย ไม่ดี คือพูดแบบนี้ไม่ได้คือเราเป็นนายกรัฐมนตรีประชาชนเนี่ยมีทุกหมู่เหล่าเราจะพูดไปเข้าข้างทักษิณแซ่อวยไหมไม่ใช่พูดเข้าข้างเราจะไปพูดแบบลักษณะแบบนี้ไม่ได้ ยิ่งคนเขาสงสัยอีเรื่องดอกไม้จากพจมวยอยู่ ดอกไม้ช่อใหญ่ โอ๊ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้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 แบตจะหมดแบตจะหมด แล้วสายมันก็พันไปพันมา คือมันมีดอกไม้จากคุณพจมวยเนี่ยขอโทษที มีดอกไม้จากคุณพจมวยเนี่ยเขาก็เอ่อส่งช่อใหญ่ไปให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งมันเป็นมารยาทธรรมดาเนาะมันเป็นมารยาทธรรมดาแหละแต่ว่ามันคนมันก็อดไม่ได้ในการที่จะวิจารณ์วิจัยอ่ะ อืม รัฐมนตรีกลาโหมยังไม่ตกผลึกเลย อาจจะเป็นบิ๊กเล็ก นะอาจจะเป็นบิ๊กเล็กเพราะเขาอาจจะไม่อยากเปลี่ยนม้ากลางศึกแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ก็ยังไม่ตกผลึกเลยว่าจะเป็นบิ๊กเล็กจริงหรือเปล่า ยังไม่รู้เลย จะเป็นบิ๊กเล็กหรือว่าบิ๊กนัทยังไม่รู้เลยระหว่างเล็กกับนัทเนี่ย ยังไม่รู้เป็นใคร อันนี้ฉันจะบอกพวกเธอให้ ฉันฉันพูดตรงนี้แล้วเธออย่าเธอเหยียบเลยนะ ฉันพูดตรงนี้แล้วเธอเหยียบเลยนะ บิ๊กนัทเนี่ยไม่ใช่ธรรมนัสนะธรรมนัสเนี่ยตัดออกไปเลย บิ๊กนัทก็คือ พลเอกนัท พลเอกนัทอินทละเจริญหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อืม บิ๊กเนี่ยแปลว่าพลเอกนะไม่ใช่ร้อยเอกอ่ะอีช้อยมึงก็ต้องรู้ด้วย ระหว่างบิ๊กเล็ก กับบิ๊กนัทยังไม่รู้จะโดนใคร ยังไม่ตกผลึก แล้วยังไงเจ๊ บิ๊กเล็กเนี่ย แกสนิทกับลุงคนหนึ่ง ลุงคนหนึ่งลุงต่อเต่า เป็นลูกน้องของลุงต่อเต่า แล้วบิ๊กนัทบิ๊กนัทเป็นลูกน้องของลุงปอปา มึงเข้าใจไหม อืม เอาอีเหี้ยส้นตีนพวกนี้เนาะ มึงจะเข้ามาหาพ่อมึงเหรอ อีห่า มึงอยากจะเอาสักมึงมึงมึงจะ อีอีสักกล้วย อีห่าเขากำลังนั่งพูดเรื่องบ้านเรื่องเมืองเสือกมานั่งเรื่องส่วนตัว อีส้นตีน อีช่างอะไรนั่นน่ะมึงออกไปเลยนะไม่ออกเดี๋ยวกูบล็อกเลยนะ มึงโรคจิตหรือไง แถวนี้ไม่มีพริตตี้ อีนี่มึงนำเมายาดองก็ไปนอนไป เอออีห่านี่ สำลอกอะไรออกมาแต่ละอย่าง เมายาดองมึงก็ไปนอนสิ เออ มันเลอะเทอะเลี่ยราดอะไรแถวนี้ แม่ มึงมาโชว์อะไรแถวนี้ล่ะ สั้นๆเล็กๆเลยมึงจะมาโชว์อะไรแถวนี้ไปเอาไปออกไปไกลๆ ไปไปเอาไว้ฉี่ไปเก็บไว้ฉี่เลย ไปเก็บเอาไว้ฉี่ไปแม่อีห่า แม่ มึงก็เอาเก็บไว้ฉี่ของมึงสิไปฉี่ใส่ปากหมามึงนู่นไป อีห่ามันมานั่งโชว์อะไรแถวนี้ล่ะไป ของมีไว้ฉี่ ไม่ได้มีไว้โชว์ มึงก็เก็บไว้ฉี่เถอะ และขณะเดียวกันมึงก็ระวังด้วย ระวังอะไรเจ๊ระวังว่ามันจะอักเสบ อักเสบยังไงเอ้า ก็มันเป็นนี่นั่นไงอ่ะ เป็นไรเจ๊ก็นั่นไงดูสภาพแล้วนี่น่ะ สภาพแล้วเป็นยังไงอ่ะดูสภาพแล้วมันจะเป็นหนองอ่ะ ทำไมอ่ะเจ๊ก็นั่นไงก็ดูมึงดูหน้าโปรไฟล์มึงเนี่ยดูซีดๆเซียวๆดูสิโปรไฟล์ดูซีดๆเซียวๆแสดงว่าต้องมีเนี่ย ต้องมีอะไรอักเสบแล้วต้องมีอะไรเป็นหนองแน่นอนน่ะน่ะไปออกไปไกลๆไป มันต้องเจอแบบนี้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกโรคจิตอ่ะ เข้าใจไหมห้องนู้นอ่ะ ห้องนู้นห้องนู้น ห้องศาลาแดง คือมันไอ้พวกโรคจิตอ่ะมันมันต้องเจอแบบนี้เธอรู้ไหมตอนสมัยที่ฉันเนี่ยเคยเออแบบ สมัยที่ฉันเป็นเป็นเป็นเออ ชั้นมสามมสี่อ่ะฉันอยู่หอหญิงอ่ะมสามมสี่ฉันอยู่หอหญิงนะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยในหอหญิงเนี่ยมันก็จะแบบ คือแบบมีสนามหญ้ามีอะไรไฮโซนะพวกเราจากนั้นเป็นหอหญิงอ่ะจากนั้นปุ๊บตอนกลางคืนดึกๆเราก็ยืนรีดผ้ากันอยู่อ่ะอยู่หอหญิงอ่ะเนาะเรียนมสามเรียนยืนรีดผ้ารีดผ้าเสร็จแล้วปุ๊บมันมีใครก็ไม่รู้กูก็นึกว่าพ่อใครมายืนอยู่ นึกว่าพ่อใครมายืนอยู่ตรงตรงตรงนู้นอ่ะนึกว่าพ่อใครมันมายืนอยู่ตรงหน้าหอ เออใครไม่รู้ญาติใครมายืนอยู่ตรงหน้าหอนึกว่าเออพ่อของใครเอาของมาฝากให้ลูกสาวเขาในหอเราอะไรเงี้ยไอเราก็ยืนรีดผ้าอยู่กูก็เลยสายตาสั้นไงกูเป็นคนสายตาสั้นเออสายตาสั้นแล้วอีตอนที่ไอตอนที่มันมายืนอยู่ตรงนั้นดิฉันก็เออแบบ ไม่ได้ใส่แว่นตาเนาะสายตาเราสั้นไอเราก็ดูว่าพ่อใครว่าแม่งมายืนอยู่กูก็เลยเดินไป กูดร.มัลลิกาเป็นนักกีฬาไงกูก็เดินไปเดินไป เนี่ยอย่างเจ้าว่าจะได้เจ้าปอกไข่เจ้า เอากำกิ่นมาส่งแหละเจ้ากูก็เดินไปเลยกูก็เดินไปเดินไปเดินไปเพราะว่าสายตาเราสั้นไงมองไม่เห็นว่าเป็นใครแล้วก็เดินไปเดินไปเดินไปใกล้จะถึงประตูรั้ว อีกแป๊บหนึ่งแม่งกูตกใจ กูตกใจหมดเลย แม่ง มันยืนยืนโดอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะมันยืนโชว์อยู่หน้าหออ่ะกูตกใจหมดเลย ไอ้เรา มันมันจะมีคนโรคจิตไงเข้าใจไหม สมัยเด็กๆเราก็ไม่รู้เรื่องอะเข้าใจไหมกูก็ไม่รู้ก็นึกว่าพ่อใครยืนอยู่ตรงนั้นมันกูเข้าไปใกล้ๆเข้าไปก็เอ๊ะใครวะเออแม่งแล้วคนในคนในหอไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกเพื่อนๆฉันที่อยู่ในหอที่มัน มันก็เลาะคือมันอุตส่าห์แบบ มันไม่รู้ว่าเราจะเดินไปไง มันก็กรี๊ดกันลั่นเลยอ่ะ <laughs> แม่กูแล้วกูก็ตาสั้นไงสายตาสั้นแว่นตาก็ไม่ใส่ เดินอย่างนี้เลยนะว่าจะได้เจ้าเนี่ยอย่างนะเจ้า เอากำกิ่นมาส่งละเจ้าป่อไข่มาหาไข่นะเจ้าเนี่ยกูก็มองกูจะแม่งถางตามองอย่างนี้เลย พอเข้าไปใกล้เท่านั้นแหละแม่ง เฮ้ย กูตกใจหมดเลย เอออีพวกโรคจิตไง เออ อีโรคจิตเมื่อกี้ไปยัง <laughs> เออมันหายไปเลยมึงเออเหี้ยแม่เป็นไงเป็นไงละมึง อีพวกนี้ต้องด่าแบบนี้ อืม พวกด่าพวกโรคจิตแบบนี้นะถ้าเราเจอโรคจิตแบบนี้นะพวกโรคจิตอ่ะเออ เราต้องอย่ากลัว เออมีคนผู้ใหญ่เขาสอนว่าอย่ากลัวเด็ดขาด ข้อที่หนึ่งวิ่งหนี เออ ข้อที่สองด่ากลับแม่งเลย ด่ายังไงคะ <laughs> ด่ายังไงคะ มึงด่าไปเลยแล้วจะด่ามันยังไงล่ะกูจะไปยืนด่ามันยังไงก็ด่าไปเลยว่า ว่าอะไรอ่ะ เล็กๆสั้นๆอย่าโชว์ เท่านั้นแหละมันจะรีบปิดแล้วก็วิ่งหนีไปเลย เออ เออ มันจะวิ่งมันจะมันเป็นโรคจิตไง เออมันจะรีบหนีไปเลยมันจะรีบปิดแล้วก็วิ่งหนีไปเลยมันแล้วมันจะร้องไห้ด้วยเวลาหนีอ่ะ เออ อีห่ามึงจะไปยืนถ่ายคลิปเลย ทำไมมึงยังจะต้องเก็บมันมึงยังต้องไปเก็บคลิปมันมาอีกเหรอแม่งลกโทรศัพท์อีบ้ามึงจะไปถ่ายคลิปหาพ่อมึงเหรอไม่ถ่ายมึงจะไปถ่ายทำไมเดี๋ยวแม่งก็หลอนหรอก เออไม่ต้องถ่ายมึงวิ่งหนีมึงตะโกนด่าแล้วก็วิ่งหนีเลยอย่าถ่ายมึงถ่ายปุ๊บก็ลกโทรศัพท์มึงแล้วแม่งก็หลอนมึงไปตลอดชีวิตมึงอีกอ่ะ อ๋อถ้าเกิดถือแก้วกาแฟร้อนๆอยู่ก็สาดแม่งเลย <laughs> ไม่มี ไม่มีหน้าหล่อ คนพวกนี้เขาจะเป็น ไม่มีหล่อ เพราะคนที่หน้าตาหล่อเนี่ยเขาจะ ไม่มีเขาจะไม่มีปัญหาเรื่อง กูก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันมีงานวิจัย <laughs> งานวิจัย ไอ้คนหน้าคนหน้าตาหล่อๆเนี่ยเขาจะไม่มี ความเก็บกดเรื่องแบบนี้ อืมเพราะว่าคนหล่อมันได้ใช้ของ เออคนหล่อมันจะได้ใช้ของเพราะฉะนั้นเวลามันใช้ของเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีปมอ่าเพราะฉะนั้นไอ้คนที่มีปมเนี่ยมันจะเอามาโชว์ เออมันจะมีอ่ะมันจะมีจิตอ่อนๆเออมันจะมีความปมจิตอ่ะเออมันจะมีมันอยู่เออ something like that มันจะมี อ่าอันนี้คือจากงานวิจัยกูก็อ่านฉบับไหนก็ไม่รู้ละมีคนเคยพูด <laughs> งานวิจัยเล่มไหนก็ไม่รู้ <laughs> เออ เออเออเอออันนี้เป็นความรู้ เบสิกทางด้านสุขศึกษานะ <laughs> ส่ง inbox มาเลยค่ะ cap เสร็จส่ง inbox มาเลยพอดีเมื่อกี้ไม่ได้ทันดู เดี๋ยวจะให้สารวัตรศิลป์เข้าไปหาที่อยู่เสร็จแล้วก็จะได้แจ้ง เอาง่ายๆไม่ต้องถึงถึงศาลหรอกถึงแค่โรงพักแล้วก็ปรับวันละสองแสนแปด ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณที่หาเงินหาตังค์ให้นะคะ เดี๋ยวจะได้ไป ปรับวันละสองแสนแปดสองแสนแปดชื่ออะไรนะคะชื่อช่างต้นใช่ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวหาที่อยู่ได้ง่ายๆได้ค่ะได้ค่ะ น่าจะอยู่แถวจังหวัดใกล้ๆนี่แหละ ดูโปรไฟล์แล้วไม่น่าจะไกลมากค่ะค่ะวันละสองแสนแปดเดี๋ยวเรียกไปที่โรงพัก ดุสิตโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะค่ะ สวัสดีทุกคน อ่ะทุกคน หมดเวลา วันนี้ดิวันนี้เราแค่นี้ก่อนดีดีไหมวันนี้แค่นี้ดีไหมเธอตอนนี้อยู่ในช่องเจ็ด อยู่ในช่องดรมัลลิกาเจ็ดพันสี่อยู่ในช่องดรมัลลิกาแปดห้าร้อยกว่าคน เหลือห้าร้อยกว่าคนเมื่อกี้สามพันอยู่เลยอะ อยู่ในตูบประมาณเจ็ดร้อยกว่าคน อืม ฝนตกเธอฉันงงมากเธอมีใครเห็นผู้มีใครเห็นชาชาชาไหม ฝนตกน้ำท่วมมีใครเห็นชาชาชาไหมฉันถามจริงๆ ทำไมชาชาชาแกเป็นอะไรแกหายไปเลยอ่ะ ชาชาชาแกเป็นอะไรแกหายไปเลยแกหายไปเลยเธอว่าไหม แกหายไปเลยอ่ะ เออชาชาชาแกหายไปเลยฮึฮึงงมากอ่ะ อืม งงมาก ชาชาชาแกหายไปเลย คือแบบตอนนี้นะ ทุกที่ ระบายน้ำไม่ทันแต่โอเคเราเข้าใจได้เรื่องระบายน้ำไม่ทัน แต่พายุมันมาผู้ว่ารู้ก่อนเพราะว่าผู้ว่าจะต้องวอรูมกับอุตุนิยมวิทยา แล้วพายุจะอยู่ถึงกี่วันกี่วันวันที่สิบวันที่เก้าวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองอะไรก็ว่ากันไปแต่ไอ้ที่น้ำท่วมประชาชนรถติดไปทำงานไม่ทันผู้ว่าได้ช่วยบริหารจัดการกับบ้านร้านบ้านวัดโรงเรียนอย่างไร เด็กๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเขาจะต้องไปโรงเรียนตากฝน ขนอะไรต่างๆไปคือคุณไม่บริหารจัดการหาอะไรเลย แม้กระทั่งโรงเรียนกทมสี่ร้อยโรงเรียนทุกคนจะต้องตากฝนกันมาล็อกมาแลกแล้วก็ไปโรงเรียน คือกูงงมากค่ะผู้ว่าหายไปไหนแล้วรองผู้ว่าคือใคร ครั้งสุดท้ายที่เห็นแกคือที่ตึกสตงถล่มหลังจากนั้นแกไปไหน คือกูงงจริงๆค่ะงงมากเลยอ่ะ เออ ได้เท่านี้เหรอวะการผู้เป็นผู้ว่ากรุงเทพได้เท่านี้เหรอเนี่ย ได้เท่านี้เองแล้วทีมผู้ว่าเงียบทุกคน ตกลงกำลังขึ้นศาลขึ้นปปชโดนสอบอะไรอยู่ล่ะคะถึงเงียบกันไปหมดอ่ะ เออ หายไปเลย แล้วสื่อกทมมีไหมงง ใช่น้ำท่วมหนักมากแล้วท่วมทุกเขต ฉันเห็นแล้วท่วมทุกเขต แล้วก็น้ำเนี่ยระบายฉันไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดว่าฝนยังไม่หยุดตกนี่หยุดนะ ฉันจะบอกให้ โอ้แม่งวุ่นวายมากตอนนี้ฉันก็เรียกไอ้ช่าง มาดู สระว่ายน้ำบ้านฉันก็น้ำท่วม อะไร ตอนนี้ต้องล้างสระกันเลยทีเดียว ต้องรอให้ฝนหยุดแล้วก็ล้างสระคือแบบวุ่นวายมาก ที่ปทุมธานีก็เป็นอะไรก็เป็นเพียงแต่น้ำมันเยอะแล้วทีนี้มันระบายไม่ระบายไม่ทันการระบายไม่ทันเนี่ยเราต้องไปดู ประตูน้องประตูน้ำปิดเปิดยังไงแบบไหนระบายไปทางไหนแล้วให้ประชาชนได้รู้บ้างเขตไหนต้องหยุดโรงเรียนไหนต้องปิดอะไรต่างๆเพราะว่าการรถติดจราจรไปไหนไม่ได้ประชาชนมันเครียดเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะมีการบริหารจัดการของกทมอ่ะแล้วขณะเดียวกันนะคะตำรวจตำรวจอะไรต่างๆพวกคุณบริหารจัดการอย่างไรประกาศต่อประชาชนชาวกรุงเทพอย่างไรแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางอะไรคือมันต้องทำอ่ะ โอ้อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ถ้ารอบหน้ามันลงสมัครอีกแล้วมีคนเลือกก็ชิบหายแล้วโอ้ย เออ เต็มไปหมดค่ะทุกคนขนาดฉันอยู่ใจกลางเมืองอ่ะ คือ คือฉันสงสารพนักงานอ่ะเขาก็ต้อง <coughs> มาทำงานบางคนขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานบางคนขับรถมาทำงานมันก็แบบ มันก็ใช้ชีวิตลำบากอะนะเพราะว่าจะทำยังไงดีว่าอะไรเงี้ยอืมมันน้ำมันระบายไม่ได้ ต่างๆถนนมันก็ เอ่อไอ้พวกที่ขี่มอเตอร์ไซค์มันก็ครึ่งท่อเนี่ย มันก็ลำบากกันนะนะ เนี่ยแล้วก็แบบมันแล้วก็ระบายไม่ทันเพราะฉะนั้นวิธีการคืออะไรคือถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าปริมาณน้ำขนาดนี้มันระบายไม่ทันนะขุดลอกไม่ได้ทำหรืออะไรก็ตามแต่เราก็ต้องบริหารยังไงเราต้องบริหารจัดการว่าเออโรงเรียนหยุดก่อนไหมหยุดโรงเรียนไหนได้บ้างโรงเรียนกทมหยุดไหมคือรถมันจะหายไปกว่าครึ่งอ่ะ เวลาปิดโรงเรียนอ่ะอ่าเพราะว่าระหว่างนี้ฝนตกแล้วก็มันมีอย่างคือมันต้องบริหารจัดการโรงเรียนกทมสังกัดกทมมีสี่ร้อยโรง โรงเรียนที่สังกัดกทมเลยเนี่ยสี่ร้อยโรง อืม มึงปิดแค่สี่ร้อยโรงนี้ประมาณสัก สามสี่ วันก็ได้แล้ว คือมันก็จะทำให้รถหายไปกว่าครึ่งพอรถหายไปกว่าครึ่งเนี่ยเวลาการสัญจรเนี่ยมันก็จะคล่องขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วมันทำให้คนไม่เครียด แล้วก็ลดปริมาณการจราจรนึกออกใช่ไหม อืม